แฟนคลับ Official
โธ่ที่แพ้เลย
โอ้ยนิดเดียวพี่โหห่างกันไม่กี่แต้มเอง
โอ้ต่อไหม
พักก่อนได้ไหมผมรู้สึกเจ็บคอแล้วอะพี่หิวน้ำด้วย
เออแม่งตะโกนพูดทั้งเกมเลย แล้วน้ำอ่ะ เอ้า
น้ำในห้องเราหมดแล้วอ่ะพี่
เอ้า มันหมดตอนไหนวะ
หมดเกลี้ยงเลย
ล่าสุดตอนเย็นยังกินอยู่เลยนะ
หืมพี่เล่นกันจนค่ำอ่ะพี่ดูดิ
เออว่ะ
กระดกจนหมดแล้วมั้ง
นี่ห้าทุ่มแล้ว ลงไปดูข้างล่างก็ได้มั้งมีใครอยู่ไหมบ้านเรา
อืม ไม่แน่ใจพี่
ลงไปดูกันนะ
ตู้เย็นน่าจะมีน้ำนะที่ผมคิด
เออเอาอะไรก็ได้พี่น้ำเปล่าก็ได้ตอนนี้ยังไงก็ได้คอแห้งมากเลยอะ
อืม
เออห้องเฮ้ยทำอะไรกันอะ
ฮะ
ทำอะไรกัน
กำลังทอดเบคอน
ทอดต่อหน้ากูด้วย
กูเออเชื่อก็ได้
ฮะเบคอน
เออไม่ได้ผมไม่ได้ว่าหรอก
มีน้ำไหมพี่
เอ้า น้ำไม่มี
โอ้โล่งเลยโอ้ยมึงเลิกค่อยปั่นได้ไหม
เอาไงอะ
เอ้าไม่เห็น
หยุดปั่นก่อนหยุดหยุด
มันหยุดไม่ได้
มันหยุดไม่ได้ไง
เฮ้ยโอเคคือน้ำไปไหนหมดในตู้เย็นเกลี้ยงเลย
ก็ก็ก็ตอนแรกว่าอ้อจะไปซื้ออยู่นะ
ก็
เอา
อ้าวแล้วเรากินน้ำไหนอะพี่
แต่ไม่มีเงินนะ
เงินผมก็หมดไม่เอาอะผมอยากกินน้ำ
กินนี่ไหม
ไม่เอาอะน้ำเปล่าดีกว่านั้นเดี๋ยวผมไปซื้อเองก็ได้มีใครเอาอะไรไหมผมไปได้ไปทีเดียว
เปล่าอะ ไหนๆก็ไปแล้วเอาเอาน้ำอัดลมก็ได้พี่เอาน้ำอัดลม
เอาน้ำอัดลมนะคุณสกายอ่ะ
ใช่
เอาน้ำแข็ง
ออมสิน
เอาไม่เอาอ่ะ
อ่ะเอ้ยที่ที่ที่เอาขนมด้วยเอาขนมด้วย
เออใช่ใช่ใช่ ถอยอด้วยทีทีทีถอยอด้วยถอยอด้วย
ได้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 เดี๋ยวผมซื้อให้
เอาขนมขนมช็อกโกแลตช็อกโกแลต
ได้พี่
นั่นแหละ
พวกเงินเดี๋ยวค่อยคิดทีหลังก็ได้ผมไปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวมันดึก
อ่าได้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 โอเคเจอกันเจอกันรีบมานะเว้ย
เดี๋ยวพี่เจอกันเดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมมา
รีบมารีบมา
ได้พี่ได้
เออแล้ว
แล้ว
เดี๋ยวผมไปนั่งรอ
กินกินสักนิดไหม
อ่ะมามามา
อืมแม่งเอ้ยร้านแม่งอยู่ไกลด้วยอ่ะเชิบโอ้โหอ่าอ่าสวยๆจ้ะให้พี่ไปส่งไหมจ๊ะเฮียเฮียเฮียอะไรมันนะนี่มันเฮียอะไรมันนั่นเฮ้ยเฮียเฮียแล้ว
เอ้ยคุณสกายแล้วพรุ่งนี้เรียนวิชาอะไรอ่ะ
เอ่อเรียนรู้สึกว่าของดีมจะเป็น จี อี ศูนย์ศูนย์สี่ Design Thinking
โอ้โห
พี่ดีมคุณสกายพี่ดีม
อะไรเกิดอะไรขึ้น
คือคือเมื่อกี้
เฮ้ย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 อะไร
ไอเย็น
มันเนี่ยพี่
ใจเย็นๆอะไร
คือมันแบบมันแบบจะ
เฮ้ย
เนี่ยพี่
อะไรใจเย็นก่อนมีอะไรมีอะไร
เบลอเบลอเบลอ
เกิดอะไรขึ้น
ขอภาษาคน
เอาไปนั่ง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 โอ้โหไม่น่าซีดเลยอ่ะมึงกลัว
โอ้ย
อ่ะโซฟาเลย
อะไรมาเนี่ยเอามานี่มานี่มานี่ผมไม่เห็นหน้ามึงซีดนานมากเลยนะเนี่ยอ่ะนั่ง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 เอามีอะไร เอาแล้วโคก
เดี๋ยวขอขอคำหนึ่ง
อ่า
อ่า คือ
อืม
โอ้ยฟังก่อนสิ
อ่าอ่าอ่า
คือเมื่อกี้ผมอะในเมืองอะร้านอะมันปิดผมก็เลยไปซื้อตรงชานเมืองให้ซื้อน้ำโค้กเนี่ยน้ำอัดลมมาให้
อ่า
อืม
แล้วผมอะเจอผู้หญิงคนนึงเขายืนอยู่ข้างทางพี่ผมก็แบบนึกว่าแบบเขาหลงทางผมก็เลยจะไปรับเขามาส่งบ้าน แล้วสรุปเขาแบบเขาตาแดงก่ำใส่ผมอะพี่แล้วเขาก็เอามีดไล่แทงผมอะ
เฮ้ย
ผมพูดจริงนะพี่เชื่อผมดิ
บ้า
ไม่ไม่หรอกทีฝันแหละ
มัน เออในหมู่บ้านนี้มันไม่มีข่าวอะไรแบบนี้นะโรคจิตอะไรอย่างงี้ก็ไม่มีฆาตกรก็ไม่มีนะ
อุ้ยพี่เชื่อผมดิจริงๆแล้วผมจะกลัวทำไมล่ะผมไม่ได้คนเด็กขี้โกหกสักหน่อย
เอาแล้วเขาตามมาถึงตรงนี้ปะเนี่ย
เขาอยู่ประมาณตรงร้านเกมอะพี่แล้วเขาก็แบบไม่ตามผมมาอีกอะ
หายไปเลยเหรอ
ครับผมผมแบบดูกระจกหลังอะกระจกข้างอะส่องหลังปุ๊บเขาหายเลย
หลอนปะเนี่ยมึงอะหลอนในที
เฮ้ยจริงๆจริงๆพูดจริงๆ
มีผีที่ไหนอะ
เนี่ยผมถ่ายรูปไปด้วยพี่พี่ดูรูปดิดูรูปดิ
ไหน ไม่เห็น
เอาเอาเอารูปหายไปไหนอะ
ไหนดูหน่อย
ก็มีแต่มึงอะ
มันมันมีจริงๆเอา
ไม่มี
เอา พี่พี่ต้องเชื่อผมสิออมสินเชื่อพี่ใช่ไหม
พี่โดนตัวไหนมาเนี่ยพี่โดน
เออ
อ่ะ
ตัวไหนมา
มึงไปโดนอะไรมาเนี่ย
พักผ่อนน้อยแหละ
ไม่ผมพูดแล้วไม่ได้พักผ่อนน้อยผมก็นี่อย่างพี่
มึงไม่ไม่ไม่ ทีมึงหลับในมึงหลับในหรือเปล่า
ไม่ผมขับมอเตอร์ไซค์พี่หลับในผมก็ตายแล้วอะดิ
เออวะแต่ไม่หรอกมึงมันเป็นไปไม่ได้อะมันไม่มีผีหรอก
เออยังไงก็ได้เอาไปอาบน้ำก่อนแล้ว
นี่อยู่นี่มาปีหนึ่งอะนะ
แต่แต่มันคือเรื่องจริงนะผมพูดผมพูดจริง
อะอย่างไอออมออมเคยเจอผีไหม
ไม่เคยนะ
เห็นป่ะกูก็ไม่เคยคุณสกายอะเอ้าไปไหนแล้วอะ
ไปอาบน้ำ
ๆเนี่ยผีกัดแดกแม่งตายโหงแล้ว
ไหน อาบน้ำเหรอ ว้ายขอโทษ
อะไร
เอาดีๆเจอผีเหรอ ผีเป็นยังไงลักษณะเป็นยังไงเผื่อรู้จัก
ผมไม่รู้ ไม่รู้ว่าเขาเป็นผีหรือเปล่าอ่ะแต่เขาแบบเขาเป็นผู้หญิง
ผู้หญิง
ตัวตัวสูงประประมาณออมเลยพี่
โอ้
คุยอะไรกัน
แต่แต่ชุดเขาอ่ะเขาใส่ชุดสีชมพูแล้วก็หัวเขาตรงข้างหน้าเหมือนแบบแบบอุบัติเหตุอะพี่แล้วก็เห็นกระดูกเลย
เนี่ย เออ เฮ้ย
จริงที่ผมพูดจริงโอ้โหสกาย
อะไร
เฮ้ยคุณสกายจำได้ป่ะที่เราฟังเรื่องเล่าไอ้เรื่องเรื่องผีอ่ะ
ไอ้ ไอ้ที่ อะไรถือมีดถือมีดนั่นปะ
เออ ใช่ไหม feel เดียวกันเลยไหม
ใช่ไหม เหมือนไหม
มันคล้ายๆกันนะพี่แต่อันเนี้ยมันมันน่ากลัวกว่า
ไอ้เหี้ยมึงไม่มึงไปทำอะไรหรือเปล่ามึงเคยไปทำผู้หญิงอะไรหรือเปล่า
ไม่ผมขับรถผ่านผมก็แบบเห็นเขายืนคนเดียวผมก็แบบเฮ้ยน้องพี่ไปส่งบ้านไหมแบบเนี้ยเขาก็ไล่เขาหัวเราะเขาก็ไล่ตีผมเลยจะฆ่าผมอะ
ไม่มึงคุ้นหน้าเขาหรือเปล่ามึงไปทำอะไรเขาหรือเปล่าวิญญาณอาฆาตนะเว้ยมึง
เนี่ย
เออ
ผมที่ผมไม่แน่ใจว่ะเฮ้ยแต่พี่ต้องช่วยผมมาดีเพราะผมกลัวตอนเนี้ย
อ่ะกูไม่รู้เออจะช่วยยังไงอ่ะกูคนกูไม่ใช่ผี
จะช่วยไงนั้น
ตอนเนี้ยมึงไปใส่ชุดก่อน
เออมึงไปใส่ชุด เอาดีๆมึงไปทำอะไรมาหรือเปล่าถามแค่นั้นแหละมึงไปทำอะไรมาตอนที่ไม่ได้อยู่บ้านอ่ะ
ตอนไม่อยู่บ้านเหรอ
มึงไปทำใครท้องปะเนี่ย
ผมก็ไม่ได้ ไม่ไม่พี่ไม่ไม่
มึงไปชนใครเปล่า
ถ้าล่าสุดก็น่าจะแบบ
มึงไปแทงใครเปล่า ข่มขืนใครเปล่า
โหพี่ถามคนนี้เป็นตำรวจปะเนี่ย ผมไม่ได้ทำอะไร
<laughs> เอาอยากรู้ไง
ทำอะไรไม่ดีผมก็ ก่อนมาผมก็เห็นผู้หญิงคนนึงแต่คนเนี้ยผมเห็นเขาหลายหลายเสาไฟแล้วนะพี่ มันแบบ
ลายเสาไฟ
ตอนในตอนแบบชานเมืองผมเห็นเขาแบบตรงอยู่ตรงเสาไฟนะแล้วพอเราเข้าเมืองมาก็เจอเขาอีกอะ
ไอ้ชี้
เดี๋ยวนะอีกเรื่องหนึ่งแล้วนะเรื่องผีอีกเรื่องหนึ่งแล้วนะ
แต่ ผมไม่รู้แต่แต่นี่คือสิ่งที่ผมเห็นเมื่อกี้ไง
โอ
โอ้ยคิดมากคิดมากคิด้มากคิดมากมาแยกย้ายกันนอนดีกว่าปะ
ดีแล้วเขาไม่มา
น้ำพี่
ตอนท้ายมาบ้านนะ
โอ้โหแล้วปาก
โอ้ยอย่าพูดแบบนั้นสิพี่
อาทีมึงนอนข้างล่างก็ได้เดี๋ยวกูลงมา
อืม
เดี๋ยวกูขึ้นไป
อ่ะไอ้ผมนอนข้างล่างคนเดียวเนี่ยนะ
เออนี่ไงเขาก็อยู่กันเยอะแยะไฟก็เปิดน้อง
โอ้ยนอนข้างล่างก็ได้พี่
เออนอนล่างเฝ้าบ้านไม่ไม่มันคือเวรมึงด้วยที่มึงต้องเฝ้าข้างข้างล่างเนี่ยวันเนี้ยเฮ้ยเสียงอะไรเปิดประตูไอ้เชี่ย
นอนโซฟานะ ผมผมสลับกับคุณสกายได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้นอนนอนไปเถอะเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวเอางี้ตีสามเดี๋ยวกูลงมา
โอเคโอเคโอเคไอ้เชี่ยใครเปิดประตูเล่นอ่ะกูหลอนจริงนะเนี่ย
เออ ไม่มีโอ้ยนอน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 เจอกัน
โอเคพี่ฝันดีครับฝันดีครับ
ไปแล้วเออฝันดีเฮ้ยถ้ามีอะไรก็ทักมานะ
อืม ได้พี่ได้พี่ผมไม่กล้านอนหรอก
เออแค่นั้นแหละ โอ้
พี่คะ
อืม
พี่คะ
อืม
<laughs>
อืม เดี๋ยวเขาเฮ้ย
มึงแพ้อีกแล้ว โอ้ กี่โมงแล้ววะ ฮัลโหลที ที เอ้าอะไรวะมันนัดกูตีสามไม่ใช่เหรอวะ เป็นไหนของมันวะ ทีอยู่เปล่าน้อง ที ปิดไฟทำไมวะ ที ไอทีมึงแกล้งกูเหรอ ไอที ไอทีเฮ้ยทุกคนทุกคน เฮ้ย
ฮะ
ตื่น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 เฮ้ย
อะไร อะไรอะไร
ตื่นตื่นไอทีเป็นอะไรไม่รู้ไอทีเป็น
อะไร
อะไร
อะไรไม่รู้มาดูมาดูเร็ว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 
ไหนไหน
อะไรเกิดอะไรขึ้นพี่ทีเป็นไร
ไอที ไอที
ทีอะอยู่ไหนอะ
ไอเชี่ยมันคอขาดอ่ะไอที ที
ผี
ชิบหายแล้ว ที ไงดีวะ
ฮัลโหล
ไอออมไปเรียกเป็น
มันเกิดอะไรขึ้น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 
ไม่รู้ไม่รู้คือผมลงมาใช่ไหมคือผมนัดไอทีตอนตีสาม
อ่า
คือเพราะไอทีมันกลัวผีไงแล้วคือก็เนี่ยก็ลงมาตามเวลานัดเลยอะว่าเป็นอะไรเนี่ยเจอสภาพเนี้ย
อืม
เอาเรียกรถพยาบาลเลยเร็ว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 
เออโอเคพี่แป๊บนะ
เดี๋ยวมันยังเฮ้ย
เอ้ย
ฮะอะไร
อะไร
เสียงอะไรนั้น
ไอออมมึงเล่นอะไรเนี่ย
อะไรอะ
ข้างหลังพี่อ่ะ
เฮ้ย อะไรอะ
ข้างหลังอะไรอะ
ใครอะเอ้ยกู
พวกมึงตายแน่
เฮ้ยเฮ้ยขึ้นขึ้นขึ้นห้องเร็วเร็ว
เดี๋ยวอยู่ไหน
ขึ้นห้องมาห้องนี้เร็วเฮ้ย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  คุณสกายขึ้นมาดิเฮ้ยเร็ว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 
มาเร็ว
พี่ติด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แค่นี้ไม่พอ
เปิดเดี๋ยวนี้
เฮ้ย ตัวเหี้ยอะไรอ่ะ
นั่นดิ
ฉันจะฆ่าพวกแกเปิดเดี๋ยวนี้
ไม่เปิด
เออ เอาไงอ่ะเฮ้ย เอา
อ่ะอ่ะใครนะ
ใครอ่ะ
อะไรอ่ะ
เขาเขาคือใคร
เขาเป็นใครอ่ะ
ใครอะ
อะไรวะกูงงไปหมด
เดินไปแล้ว
ไม่รู้
เข้ามาได้ไงอ่ะ
ไม่รู้
เอาเฮ้ย
แตกไปดูทีก่อน
เฮ้ยคุณเข้ามาบ้านผมได้ไงอ่ะ
เอาเขาไปไหนแล้วอ่ะ
เฮ้ยไอ้เชี่ย รถพยาบาลมาแล้ว
เฮ้ย
คุณครับคุณครับ
สวัสดีครับ
อืม
เพื่อนเพื่อนน้องผมน้องผมน้องผมยังมีสติอยู่ไหมครับ
เขาเขาเป็นไรเหรอครับ
คือโดนมันคือมีตรงคอครับโดนโดนฟันคอครับ
อ๋อโอเคครับ
เอา รีบรีบพาไปโรงพยาบาลได้ไหมครับ
ได้ได้ครับ
โอเคครับโอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมอันนี้ไปเร็วเร็วเร็วดิ ขึ้นรถขึ้นรถ
พี่ทีเขาจะตายไหมอ่ะ
จะรู้ไหมเนี่ยหมอเขาไล่เราออกมาเนี่ยเราก็ต้องรอดูพรุ่งนี้เนี่ย
แล้วทำไมเขาต้องไล่เรามาด้วย
ไม่รู้ว่าคอขาดแบบนั้นเอางี้เอางี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปไปดูมันที่โรงพยาบาลแล้วกัน นอนก่อนเลยวันเนี้ยไป
อืม อยากจะไอกันไปนอน
นอนนอนไม่ไหวแล้วนี่มันตีห้าแล้วเนี่ย เอาแยกย้าย เชื่อเรื่องมันคือเรื่องอะไรวะเนี่ย
นั่นสิ
ช่างมันค่อยคุยกันพรุ่งนี้แล้วกัน
แต่ยังไงก็ ฝันดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ
ดูแลตัวเองดีๆ
ครับครับครับ เฮ้ย
ก็อาจมีเพียงเธอที่ดี เป็นเธอที่มี ทุกครั้งที่สบตาบอกตัวเองทุกครั้งอย่าอ่อนล้าแม้มันอาจจะเป็นแค่เพียงโลกทั้งใบ